กราบสวัสดีด้วยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า A Universal Time นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวใหม่เลยนะครับ ที่มีชื่อว่า GASTER นะครับวิธีได้นะครับ ต้องสะสมหัวใจหรือไอเทมให้ครบ 7 อันนะครับ ก็จะมีนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 นะ อีกอันหนึงเป็นหัวใจของคาร่านะครับ อันนี้ยังไม่เกี่ยวนะ อันนี้เราจะได้หลังจากสะสมครบ 7 อันนะคงเข้าใจผมใช่ไหมสะสมไอ้พวกนี้ให้ครบ 7 อันนะครับ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็หัวใจคาร่าอีก 1 นะครับ แล้วก็ให้มาหาคนในถ้ำนี้นะครับ ซึ่งในถ้ำนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ แป๊บนึงนะ ในถ้ำนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่า The Door นะครับ ก็จะเดินมาตรงนี้แล้วก็ชายหาดตรงหาดแล้วก็เข้าประตูตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็จะมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็คุยกับเขาเลยนะครับ เราก็จะได้ หน้ากากนะครับ สุดยอดของหน้ากากมานะครับ ประมาณนี้เนาะ วิธีได้รับนะครับ แล้วก็ใช้ไปเลยนะครับ โดยที่เราต้องไม่มี Stand นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง skill แต่ละ skill ของแต่ละมือเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 มือนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือมือนึงก็ skill หนึ่งเลยนะครับ E R E R Q อะไรก็แล้วแต่ของมือนั้นๆเลยนะครับ ซึ่ง skill เดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่มือนี้เลยนะ ซึ่งความสามารถก็จะไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับ โอเค วิธีเปลี่ยนมือแต่ละมือเนี่ยก็จะแบบวิธีไปเปลี่ยนมือขึ้นไปทางซ้ายนะ ก็กดตัว Q นะจะประมาณนี้ ไปทางขวาก็กดตัว E นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวทางด้านของมือแรกก่อนเลยนะครับนะฮะ ซึ่งเกี่ยวกับ heal นั่นแหละนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ skill คลิกนะก็จะเป็นการ heal ให้ศัตรูหรือ เพื่อนเรานะครับ ก็กดคลิกไปธรรมดานะครับ skill แรกของมือแรกเนาะ ประมาณนี้นะครับ skill R นะจะเป็นการ heal ให้ตัวเรานะ ประมาณนี้นะครับ skill X นะครับจะเป็นการสร้างโล่ให้กับตัวเองนะครับ ชื่อว่า Heal Shell นะครับ เป็นไงเท่ไหมงอโอเคนะครับ นี่ก็คือของมือแรกนะ ต่อไปมือต่อไปนะครับ มือต่อมาเนี่ยชื่อว่า Dimension นะครับ ก็จะ skill จะเหมือนคาร่าเลยเนาะที่แบบ ปาคลื่นดาบไปนะครับ อ๋อลืมบอกนะวิธีเสกนะครับ ก็กดตัว Z นะ ไม่ใช่ตัว Q นะครับ ตัว Q จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ โอเคไหน หาย bug ยังโอเคนะ หาย bug แล้วนะครับ <coughs> นะจะเป็นการปามีดปาขึ้นดาบไปเหมือนของคาร่าเลยเนาะนี่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้รีวิวคาร่าเลยสิ <laughs> นะ นี่ครับ damage ก็แรงอยู่นะครับ100เลยนะ ดูดิ100เลยนะครับ skill R นะครับ ทีปาไปหลายๆ ครั้งเลยนะ skill R นะครับ โอเคนะมือต่อไปนะครับ มือต่อมานะครับ จะมีชื่อว่า Justice นะครับ โอ้ยิงกระสุนไปอย่างนี้เลยเหรอ เหมือนปืนกลเลย skill R นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมี2 skill normal kick กับ skill R นะครับ skill คลิกธรรมดาเนี่ยจะเป็นการยิงรัวๆนะ ประมาณนี้นะครับ skill R นะครับ จะเป็นการยิงทีละ3นัดแต่ damage จะมากกว่าไอ้ธรรมดานะครับโอเคมือต่อมามือนี้จะมีชื่อว่าบาร์โบลี่นะครับอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ skill normal kick นะครับจะเป็นการสร้างระเบิดตามที่เมาส์เราชี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับโอ้โหกระเด็นด้วยเหรอ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ นะจะเป็นการสร้างระเบิดนะตามที่เราเล็งไว้เลยนะครับตุ้มนะครับ skill R นะจะเป็นการสร้างระเบิดขนาดใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับมันใหญ่ตรงไหนวะไม่ใหญ่ไม่ค่อยใหญ่นะท่านผู้ชมนะ อุ้ย โอ้แรงจังอะ โอเคนะ skill ก็จะมี skill kick นะครับสร้างระเบิดจำนวนเล็กๆนี่ประมาณนี้นะครับก็ skill R จะเป็นการสร้างลูกไฟนะครับ ไม่ใช่ดิจะเป็นการสร้างระเบิดนะครับแล้วก็ โอ้ยครึ่งหลอดเลยอันนี้เขาใช้ซากุยะนั่นเองนะครับครึ่งหลอดเลยนะครับโอเคนะไปมือต่อไปเลยนะครับก่อนที่จะมืดนะมือนี้มีชื่อว่า Integrity นะครับ จะเป็นการปาดาวกระจายไปหาศัตรูแถม ล็อกตัวด้วยนะครับ อันนี้คือมันจับไม่ได้นะ มันจับไม่ได้นะเพราะมันเป็นแบบ dummy นะครับเดี๋ยวผมจะโอเคแป๊บนึงนะ โอเคมาให้พี่ทดสอบหน่อย จะเป็นการล็อกตัวหาศัตรูเลยนะเวลาเรา ปาดาวกระจายไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ดูดิเฟี้ยวขนาดไหนอ่ะนะ skill R นะครับ จะเป็นการปาหลายๆรอบเลยนะครับซึ่งเป็นจำนวนมากที่ปาออกไปเลยนะครับแถมล็อกตัวด้วยนะงอ เอ้ยมันจะโกงไปไหนวะโคตรโกงเลยนะตัวเนี้ยน่ะ มือต่อมานะมือนี้มีชื่อว่า Patience นะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบ Hermit Purple นะถ้าใครเคยเล่น Hermit Purple ก็อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ เงี้ยว สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอันนี้ก็ถือว่าใช้เดินทางค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ ชอบไปอีกแบบเลยนะ นี่นะครับประมาณนี้นะดึงคู่ศัตรูได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ skill ค่อนข้าง cooldown เร็วนะ ดึงศัตรูได้นะครับดึงของได้ไหมได้ครับ นี่ประมาณนี้นะครับแต่มันจะมี bug อยู่หนึ่งอย่างเลยก็คือเวลาเราดึงของแล้วมาหาตัวเราเนี่ยมันจะทำให้เราตายนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมดึงโลกะมานะ ประมาณนี้นะไม่ใช่ นะอันนี้ซึ่ง bug นี้เขายังไม่ได้แก้นะก็วอนให้แก้ด้วยนะจ๊ะอ้าวเฮ้ยโลกาผีเดี๋ยว เอาไหมดึงไม่แบบอยากได้แบบ ได้แล้วนะครับดึงมาอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็ skill R เนี่ยจะเป็นการ auto aim นะฮะใส่ศัตรูนะครับก็แบบ จะดึงมาโดยที่เราไม่ต้องเล็งก็ได้นะครับประมาณนี้นะนี่เห็นไหมเกิดแล้วนะ เกิดแล้วนะโซง่ายๆนะหาง่ายๆนะโซทั้งหมดจะมี7อันที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ skill R เอาใหม่ดิ skill R นะจะเป็นการดึงโดยที่เราไม่ต้องคลิกนะก็แบบ auto aim นะ skill ค่อนข้าง cooldown เร็วนะแถมทำ damage กับศัตรูด้วยนะครับ ดึงมาโดยที่เราไม่ต้องเล็งง่ายๆนะครับ ไปมือต่อไปนะครับมือสุดท้ายนะมือนี้มีชื่อว่า Perseverance นะครับ สีม่วงประมาณนี้เลยนะ skill อุ้ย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 เสียงที่คุ้นเคย นะฮะโอเคนะ skill แรกจะเป็น normal kick นะก็ยิงแบบนี้ไปนะครับโคตรแรงเลยนะ นี่ยิงไป นี่ยิงไปยิงไป ยิงไปนี่นะครับซึ่ง damage ค่อนข้างน่าจะรุนแรงนะเดี๋ยว มัน damage dummy โดน damage มาวะ ตรงนี้ไม่โดนแฮะ ค่อนข้างเสียดายเลยนะครับอยากให้โดน damage มากนะ โอเคโอเคนะฮะ skill normal kick นะครับยิงปุ่ม damage เท่าไหร่พี่ผมขอดูหน่อย damage ไม่ขึ้นเหรอ damage ไม่ขึ้นนะครับ สงสัยนะ damage มากเลยนะครับแล้วก็ skill R นะจะเป็นการยิงไป3รอบนะตามที่ cursor เมาส์เราเล็งเลยนะครับ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆตุ้มตุ้มตุ้ม เอ้าไม่โดนโดนแค่นัดเดียวนะ โอ้ skill ค่อนข้าง cooldown เร็วนะเนี่ย skill R นะครับ cooldown ไวมากเลยอะ ดูดิ ตูมแล้วก็ ตูมแตก ก็ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับ skill แต่ละ skill ของมือแต่ละมือก็ไม่เหมือนกันนะแถมก็วิธีหาก็น่าจะยากอยู่นะเพราะ ตั้ง7อย่างเลยนะท่านผู้ชมกว่าจะได้นะครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะก็บ๊ายบายครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับก็ หวังว่าจะกดกันนะ <laughs> บ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับ Universal Time